สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพาเครื่องครับพี่ๆนะครับนะในช่วงอ่าประมาณสัก เที่ยงเที่ยงสายๆเนาะครับพี่นะวันนี้เสร็จสิ้นภารกิจครับพี่เมื่อวานก็ไม่ได้ลงเนาะครับเนาะเสร็จสิ้นภารกิจครับก็เข้ามารับชมรับฟังกันครับพี่ฝากกดไลค์กดติดตามครับพี่ๆนะเผื่อ อี พี นั้นครับอาจจะมีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับที่ท่านหาเช่าอยู่ก็เป็นได้ เน้นย้ำกันทุก อี พี ครับพี่วัตถุมงคลต่างที่มาต่างวาระทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างครับก็ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับพี่ๆดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจครับหากไม่ถูกใจนะครับไม่ต้องรีบต้องร้อนปิดกันไปครับพี่อ่าเรามีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับนะทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับสะดวกรวดเร็วทันใจของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยครับพี่อ่าเบอร์โทรติดต่อนะครับนะแสดงขึ้นทางหน้าจอนะครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับหรือจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับแสดงขึ้นทางด้านหน้าจอเรียบร้อยแล้วอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยพี่วันนี้ก็มีหลากหลายรายการนะครับพี่นะหลากหลายรายการเช่นเดิมครับ อ่ะรายการแรกพี่นี่รายการแรกเป็นพระสมเด็จครับ นี่ครับ อ่าองค์นี้เป็นพระสมเด็จเป็นพิมพ์ทรงพระประธานนะครับนะ พิมพ์ทรงพระประธาน เนื้อหาหนึบๆเก่าๆนะครับพี่นะเก่าๆบ้านๆเลยเมื่อวานนี้กลับมาในช่วงค่ำเลยนะครับพี่กลับมาในช่วงค่ำเลย ไม่ได้ลงเลยนะครับนะกะว่าจะมาช่วงเย็นๆนะครับนะไม่ทันจริงๆครับพี่ นะครับนี่หมายเลขหนึ่งครับเนื้อเก่าๆเนื้อหาบ้านๆครับพี่หมายเลขหนึ่งนะครับนะ อ่ะต่อไปครับหมายเลขสองหมายเลขสองเป็นเนื้อดินพระรอดนะครับพี่นะพระรอดเนื้อดินพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ อ่านะครับเป็นเจ้าของเนี่ยเก็บสายพระเก่ามากๆนะครับพี่นะพระเก่า นะครับถ้าเป็นพระรอดเนี่ยนะครับพี่นะถ้าแบบว่าสมบูรณ์สมบูรณ์เม็ดแร่แบบ เม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะพี่นะก็ต้องบอกว่า อ่าไม่ค่อยได้พบเจอนะครับพี่ไม่ค่อยได้พบเจอนะ นี่ครับ เนื้อดิน พระรอด เนื้อสวยๆนะครับพี่นะเนื้อสวยๆครับหมายเลขสองครับ นี่ครับหมายเลขสองนะต่อไปหมายเลขสามหมายเลขสามเป็นเนื้อดินนางพญาครับพี่ นี่ครับเนื้อดินนางพญาพิษณุโลก อ่าองค์นี้เม็ดกรวดลอยๆองค์นี้เป็นพิมพ์เทวดานะพี่นะเป็นพิมพ์ทรงเทวดานะครับนี่ อ่ารอยข้างตอกติด นะครับเนื้อหาสวยๆผ่านการใช้มาบ้างครับพี่ นี่ครับเนื้อหาเก่าสวยนะครับ หมายเลขสาม นี่ครับหมายเลขสามนะครับนะ ต่อไปครับผมต่อไปหมายเลขสี่นี่ครับนี่ไปกันต่อที่นางพญาเลยเนาะ นี่ครับหมายเลขสี่ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อดูเลยค่อนข้างแบบว่าผิวหิ้งเลยครับ องค์นี้ผิวค่อนข้างเนื้อแบบผิวหิ้งเลยนะครับนะ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นางพญาพิษณุโลก สวยมากๆนะครับพี่นะเนื้อหาสวยมากๆครับองค์นี้ครับพี่ ดูให้ถูกใจดูให้ชอบนะครับพี่นะรีบทักรีบโทรมาได้ครับนี่ หมายเลขสี่ครับองค์นี้หมายเลขสี่นะนางพญาพิมพ์ใหญ่ครับพี่องค์นี้ผิวเดิมผิวแบบหิ้งเดิมดีมากๆนะครับพี่นะหิ้งเดิมดีมากๆนะครับต่อไปหมายเลขห้าครับ หมายเลขห้านี่จะเป็นพิมพ์อ่าทรงเจดีนะพี่นะเป็นพิมพ์ทรงเจดีเนื้อออกขาวหนึบๆนะครับนะขาวหนึบแก่งนะพี่ เนี่ยครับ หลังก็เป็นรูพุนๆนะครับพี่นะ อ่าเนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับพี่นะเนื้อหาค่อนข้างเก่าเลยครับพี่ตรงนี้ หมายเลขห้านะครับหมายเลขห้า ต่อไปครับหมายเลขหกหมายเลขหกดีเนื้อขาวออกมวลสารแห้งๆนะครับพี่นะมวลสารแห้งๆองค์นี้เป็นอาบางขุนพรหมมีตาปั๊มนะ นี่ครับมีตาปั๊มหลังกระดานนะครับพี่นะหลังกระดานตาปั๊มนี่ครับ อ่าเป็นบางขุนพรหมนะครับพี่นะนี่เป็นพระลงกุ ก็แบบนี้นานๆก็พบเจอครับพี่ครับแบบนี้นานๆพบเจอนะไม่ค่อยได้พบเจอบ่อยๆครับผม อ่าเนื้อหาค่อนข้างเก่าครับ นี่ครับพี่มีเรือนมีรางบ้างเนาะครับเนาะตาปั๊มนี่ครับอ่ะหมายเลข หกนะครับพี่นะหมายเลขหกนะครับ ต่อไปครับหมายเลขเจ็ด นี่ครับหมายเลขเจ็ด อ่ะ นะครับนี่หมายเลขเจ็ดเป็น อ่าองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อสวยหนึบเหนียวมากนะ นี่ครับ อ่านะครับเนื้อหนึบเหนียว นี่ครับข้างครับพี่หลังเป็นหลังลักษณะนี้นะครับนะประมาณนี้ครับ หลังประมาณนี้เนาะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่องค์นี้สวยเดิมนะ นะครับสวยเดิมหมายเลขเจ็ดครับพี่องค์นี้หมายเลขเจ็ด ต่อไปครับหมายเลขแปด หมายเลขแปดเป็นรูปเหมือน หลวงพ่อเงินตรงนี้เป็นสามชายนะครับพี่ ตรงนี้รูปเหมือนสามชาย หล่อโบราณเก่า นี่ครับมีเม็ดเดือด ครับขี้เบ้าดำๆก็ยังมีนะครับพี่นะนี่ครับเนี่ย รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน ตรงนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพี่เป็นพิมพ์ขี้ตาครับ อ้วนล่ำดีนะพี่นะอ้วนล่ำดีครับพี่ นี่ครับหมายเลขแปดนะครับพี่นะหมายเลขแปดนะครับ ต่อไปหมายเลขเก้าครับ หมายเลขเก้านี่เป็นหลวงพ่อเงินเช่นเดียวกันนะพี่นะองค์นี้นะครับนะเป็นประวัติเนี่ยนะครับถ้าออกวัดท่ามะไฟเนี่ยทันตัวนะพี่นะทันตัวนะครับนี่ องค์นี้เนื้ออกสำริดดำเลยพี่นะครับเนื้ออกสำริดดำนานๆพบเจอครับพี่ครับ นี่นานๆพบเจอนะครับนะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับออกวัดท่ามะไฟเนื้อออกสำริดแบบดำปึกเลยนะพี่ นะครับ เนื้อหาเก่ามากนะครับพี่นะถ้าออกวัดท่ามะไฟนี่มีทันนะพี่นะมีทันตัวด้วยนะพี่นะนี่เนื้อสวยมากนะพี่นะ เก่ากึกเลยพี่ ได้มาพร้อมเลี่ยมเลยครับสวยๆเก่าๆบ้านๆเลยครับพี่นี่ครับหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟ นะครับแล้วเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกอะไรอีกหนึ่งวัดยอดนิยมเลยนะพี่นะอีกหนึ่งวัดยอดนิยมเลยองค์นี้ใบหน้าใบตาติดชัดด้วยพี่ สวยมากๆครับองค์นี้หมายเลขเก้านะครับพี่หมายเลขเก้านะ โอ้โหสวยนะครับนะองค์นี้ ต่อไปครับหมายเลขสิบ หมายเลขสิบนี่จะเป็นเหรียญเสมา นะครับนะเป็นเหรียญเสมาเหรียญเก่าเลยพี่ นะครับเหรียญสร้างปีพศสองสี่หกห้านะครับนะเหรียญสภาพสึกๆหน่อยนะครับแต่เส้นสายชัดเจนนะพี่นะ นี่ครับเหรียญมีสภาพสึกๆเป็นเหรียญอ่าเขาเรียกเหรียญอะไรนะ พระปฐมเหรอพี่พระปฐมเจดีย์อ่านะครับนี่เหรียญพระปฐมเจดีย์นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงก็มีสภาพสึกๆหน่อยครับ ดูห่วงดูหูครับพี่นี่ อ่าแต่อักขระยันต์ยังมีคมชัดนะครับนะเห็นตัวเลขตัวหนังสือคมชัด นี่ครับ เส้นสายคมชัดนะครับนะเป็นเหรียญเก่าปีลึกสองสี่กว่าเลยนะพี่นะแต่น้องไม่มั่นใจว่าจะถึงยุคเลยไหมเนาะพี่เนาะแต่ตรงเนี้ยนะครับนะดูจากสภาพแล้วเนี่ยน้องว่าแบบเก่านะ นี่ครับ อ่าเหรียญสภาพนี้ไม่น่าจะแบบเป็นเหรียญย้อนยุคนะพี่นะองค์นี้สวยครับพี่หมายเลขสิบครับ สวยเก่านะพี่นะเป็นแบบว่า มีผ่านการใช้มาบ้างนะพี่นะแต่ก็แต่ก็เส้นสายยังคมชัดนะพี่องค์นี้ครับ อ่ะองค์นี้หมายเลขสิบ สิบเอ็ดสิบสองนะพี่นะองค์นี้เดี๋ยว เจ็ดสิบอ่ะสิบเอ็ดหมายเลขสิบเอ็ดครับ หมายเลขสิบเอ็ดเป็นซุ้มกอครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่ข้างกระหนก นี่ครับองค์นี้เป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ข้างกระหนก เม็ดแร่สวยมากครับ นี่นะครับนะเนื้อดินสวยๆนะครับผิวมันๆเปิดๆนะครับพี่นะผิวมันๆเปิดๆนี่ ซุ้มกอกลางขนกพิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้สวยสัดส่วนดีครับพี่ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสองเป็นเกตชโยนะครับพี่นะเป็นเกตชโยฐานเจ็ดชั้นอกตันนะครับนี่เป็นหนึ่ง พิมพ์นิยมนะพี่นะเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นิยมนะครับพี่แต่ตรงนี้เนื้อหาเก่ามากนะครับนี่มีฝนครอบฝนข้างครับ อ่านะครับนะหลังเรียบสวย เนื้อสวยมากนะครับพี่นะเนื้อสวยเก่าเป็นอกตันนะครับนะเป็นอกตันฐานเจ็ดชั้นนิยมนะครับสวยมากนะครับองค์นี้เหมาติดมาพี่ นะครับเหมาติดมานี่ลองดูนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับพี่นะหมายเลขสิบสองครับ
แม่ พ่อบอก พ่อบอกแม่แม่
ครับ
แม่ไม่ให้เข็น
ไปเข็นน้องเดี๋ยวน้องล้มไปเดี๋ยวพ่อทำงานก่อนนี่ครับผมต่อไปครับพี่หมายเลขสิบสามนะครับ นี่ นี่ครับ องค์นี้เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับพี่นะเป็นเกศทะลุซุ้มเนื้อออกค่อนข้างแบบ นะครับนะชุ่มฉ่ำหนึบๆนะครับพี่ชุ่มฉ่ำหนึบๆผิวนี่ก็จะเป็นผิวแบบว่า มีคราบฝุ่นเดิมๆเลยครับพี่ อ่านะครับนะมีคราบฝุ่นเดิมๆนี่เป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องกระดานเป็นลายกากหมากเลยประมาณนั้นนะครับนะ นี่ครับ หมายเลขสิบสามนะครับพี่หมายเลขสิบสามนะ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบสี่เนื้อพุนๆนะครับนะเนื้อพุนๆ พิมพ์ใหญ่นะเป็นพิมพ์ใหญ่เกตทะลุครับพี่พิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับนะ นี่ครับ สวยเดิมนะครับพี่นะสวยเดิม เนื้อหาดีนะพี่นะเนื้อหาดีมากๆครับนี่หนึบหนึบ หมายเลขสิบสี่นะครับพี่หมายเลขสิบสี่ครับ ต่อไปนะครับหมายเลขสิบห้าวันนี้ได้เหรียญกลมหลวงพ่อพรหมมานะพี่นะนี่เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อพรหม หน้าตรงครึ่งองค์ หลวงพ่อพรหม เหรียญกลม หลังยันพระปิดตาวัดช่องแคนะครับ นี่ผิวประหลอดสวยมากนะพี่นะผิวประหลอดสวยมากนะครับนี่ หน้าตรงครึ่งองค์เหรียญกลมเล็กขนาดสักประมาณเหรียญบาทนะครับขนาดสักประมาณเหรียญบาทนะครับนะ ผิวประหลอดวิบวับเลยพี่ หมายเลขสิบห้านะครับพี่หมายเลขสิบห้านะ ตรงนี้ถือว่าสวยเดิมนะครับผิวสวยมากๆนะครับพี่หมายเลขสิบห้า ต่อไปหมายเลขสิบหก มากันเป็นเหรียญเปลวเพลิงนะครับนะเขาเรียกเหรียญเปลวเพลิงนานๆพบเจอนะครับพี่นานๆพบเจอนะ นี่เหรียญเปลวเพลิงหลวงพ่อเดิม เหรียญเปลวเพลิงหลวงพ่อเดิม
เครื่องปั๊มนมมีเครื่องนมรถเข็นแล้วก็ หนักในกล่อง เครื่องปั๊ม อันนี้เครื่องนมไม่มีถุงกล่องที่ทิ้งไม่ได้คืนมาเลยก็เครื่องเครื่อง
นะครับเหรียญสวยเดิมมากครับพี่มีสภาพร่องรอยกันใช้มานิดๆนะครับพี่นะเม็ดตายังมีอยู่เลยนะพี่นี่ดูดิ องค์นี้นานๆเจอครับพี่ครับเก่ามากครับเหรียญนี้ อักขระยันต์สวยยังคมชัดอยู่เลยพี่นี่
อยู่ไหน โอ้โห ลุง ไปเอามอไซค์ไปเอาเลยลูกฉันถามแล้วเมื่อกี้อะ
นี่ครับหมายเลขสิบหกครับพี่หมายเลขสิบหกนะ <coughs> ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบเจ็ดครับ หมายเลขสิบเจ็ดเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับนะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับนี่เขียนว่าหลวงปู่ เอี่ยม วัดสะพานสูงนะครับนะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เหรียญข้าวหลามตัดขอบตัดประมาณนี้ครับพี่ องค์นี้ก็ไม่ค่อยได้เจอครับพี่นานๆเจอครับ ปฐมนามสองร้อยปีนะครับนะนี่ เหรียญปฐมนามสองร้อยปี นี่มีสนิมเขียวขึ้นๆนะพี่นะ
อะไรอ่ะ อ๋อ ลืมลืม
เส้นสายขนแมวเต็มเลยพี่ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับนะตรงนี้ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบแปดเป็นเหรียญไข่ปลาหน้าตรง หลวงพ่อพระครู สมุทร ทรอะไรเนี่ยสมุทรธรรมสุนทรเหรอพี่นะครับนี่เป็นเหรียญอะไรนะพี่ทำบุญอายุ ครบแปดรอบฉลองสมณศักดิ์ชั้นเอกนี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับพี่นี่ยันตะก้อ เป็นเหรียญพศปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่นะเป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดเก่าครับ สวยเดิมมากครับพี่ตรงนี้เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ไม่ได้เจอง่ายๆนะพี่นะไม่ได้เจอง่ายๆครับนี่ สายทางสมุทรสาครสมุทรสงครามนะนี่เหรียญผิวไฟเลยพี่ดูดิ อ่านะครับเหรียญสวยๆครับพี่นี่ นะครับนะหมายเลข สิบแปดครับ ไปหมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้าเป็นเหรียญไข่เหรียญยอดนิยมหลวงพ่อทบเลยนะตรงนี้ นะครับเป็นเหรียญยอดนิยมหลวงพ่อทบเลยพี่วัดชนแดนนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับนี่เหรียญเขาเรียกเหรียญทูลเกล้าเหรอพี่นะครับนี่ สวยเดิมผิวเดิมมากๆนะครับพี่นะนี่ดู หลวงพ่อทบนี่ครับ ขอบตัดด้านข้างครับพี่ นี่ครับ พระครูพิชิตพัชราจารย์ หลวงพ่อทบ ฉลองแปดสิบเอ็ดพรรษาเหรียญปีหนึ่งแปดนะครับพี่นะออกวัดอะไรเนี่ย วัดโบสถ์โพทอง นายมอำเภอเมืองเพชรบูรณ์หลังยันห้านะ สภาพสวยครับนี่ นะครับ สภาพสวยมากครับพี่ตรงนี้ หมายเลขสิบเก้านะพี่นะหมายเลขสิบเก้าครับ นี่ไปหมายเลขยี่สิบหมายเลขยี่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหัวโตมีลงยาเขียวนะ หลวงปู่ทวดเสมาหัวโตลงยาเขียวน่าจะเป็นลงยาใหม่นะพี่นะ ด้านหลังเป็น พระครูวิสัยโสพลพระอาจารย์ทิม น่าจะเป็นเหรียญย้อนยุคอะไรหรือเปล่านะครับพี่นะไม่มีปีพศบอกนะพี่นะองค์นี้ไม่ทราบจริง เอาราคาเบาๆนะพี่นะองค์นี้เอาราคาเบาๆสอบถามกันเข้ามาได้ครับพี่นี่เหรียญหัวโตนะลงยาเขียวไม่ไม่เจอนะพี่นะน้องเพิ่งเจอเหรียญแรกนะแปลกดี เสมาหลวงปู่ทวดหัวโตลงยาเขียวครับอ่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับพี่เอ้ยหมายเลขยี่สิบ หมายเลขยี่สิบต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบเอ็ดนี่จะเป็นซุ้มกอนะครับนะเนื้อดินซุ้มกอ ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ข้างกันหนก กรอบยกซุ้มหัวสิงสวยเข้าดีมากๆนะครับพี่นะสวยเข้าดีมากๆเลยเนี่ย ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ข้างกันหนก
อ่ะช่วยกินอะไรอ่ะ ฮะ
ศอกแขนข้างแขนลึกๆนะพี่นะ อ่ะนะครับลองพิจารณาดูนะครับนี่ตรงนี้ครับ
ยายาน้องอาเองเอาเดี๋ยวลูกก็ตาย
หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับพี่นะต่อไปหมายเลขยี่สิบสอง หมายเลขยี่สิบสองได้มาเป็นเหรียญอ่า กรมหลวงชุมพร นี่ครับเหรียญกรมหลวงชุมพรสภาพสึกๆผ่านการใช้น่ารักดีครับ โอ้ขอบตัด นี่ครับพี่เป็นเหรียญเป็นเหรียญรูปทรงข้าวหลามตัดนะข้างหลังก็จะเป็นพระรามนะ เนี่ยครับ หลังเหรียญเขียนสองสี่หกหกองค์นี้ก็เหรียญสภาพผ่านใช้ น่ารักน่ารักดีนะครับพี่นะดูดิ ตัวหนังสือคมชัดสวยเป็นแท่งเลยพี่
น้องแปดสิบน้องแม่ มันเจ็บ มันเล่นอะไรขนาดนั้นน่ะ
หมายเลขยี่สิบสองนะครับพี่นะหมายเลขยี่สิบสองครับ อ่าหมายเลขยี่สิบสองนะต่อไปหมายเลขยี่สิบสามพี่นี่ อ่านะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่ครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่
อ๋อ มาพี่เว็บมา พี่เว็บทำแบบ
พิมพ์ใหญ่หลังเรียบนะครับพี่องค์นี้ หมายเลขยี่สิบสามเนาะครับเนาะหมายเลขยี่สิบสามครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่ หมายเลขยี่สิบสี่นี่เนื้อขาวเป็นอกกระบอกเลยนะเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกครับพี่
ฉันเหนื่อยมาก ฉันเหนื่อยมากเลยว่า เบสอยากกับน้องดิ
เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอก เนื้อออกขาวเก่งๆนะครับพี่นะเนื้อออกขาวเก่งๆครับพี่ องค์นี้หมายเลขยี่สิบสี่นะครับนะ
อ่า
หมายเลขยี่สิบสี่ครับผมองค์นี้ครับ <coughs> ไปหมายเลขยี่สิบห้า นี่องค์นี้คราบตะไคร่น้ำแบบเนื้อหนึบสวยดีนะ เนื้อหนึบสวยดีครับพี่ครับนี่องค์นี้
มันเล่นไม่ได้น้องแบร์มันเล่นไม่ได้นะ นี่นี่เอานี้นี่อืมอ่าพี่เบสไปเปลี่ยน
หมายเลขยี่สิบห้าครับพี่หมายเลขยี่สิบห้านะ หมายเลขยี่สิบหก หมายเลขยี่สิบหกเป็นผงสุพรรณเนื้อดินครับพี่องค์นี้มีคราบดำๆดูนี่ทั้งองค์เลยนะ องค์นี้เนื้อสีแบบเข้มๆนะครับพี่นะเนื้อสีเข้มๆครับ ลองพิจารณาดูครับพี่พิจารณาดูชอบนะครับพี่นะ
น้องแบร์น้องแบร์
องค์นี้ก็มีคราบดำๆเก่าเกาะติดนะครับนี่
นี่ เล่นไม่ได้พูดไม่รู้เรื่อง อืมเออพี่เวฟเอามาเอาเครื่องดื่มมาให้แล้วขอบคุณครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
หมายเลขยี่สิบหกนะพี่นะหมายเลขยี่สิบหก ต่อไปหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดได้มาเป็นอ่าสมเด็จนะพี่นะเป็นสมเด็จเนี่ยมีคราบกุนะครับพี่มีคราบกุนี้ นะครับนะมีคราบกุหลุดร่อนไปบ้างครับพี่ นี่องค์นี้จะเป็นพิมพ์ทรงพระประธานนะพี่นะพระประธานนะครับนี่โอ้โหเนื้อเก่าบึกเลยพี่ นี่ครับหลังเป็นหลังเรียบนะครับพี่นะเนื้อบึกมากนะครับเนื้อบึกเก่าเลยเนี่ย นี่ครับเนื้อสวยเก่าครับ ยี่สิบเจ็ดพี่หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับนะ ต่อไปหมายเลขยี่สิบแปด หมายเลขยี่สิบแปดนี่นิ้วจีวรคมชัดเลยพี่ พิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มครับในขอบข้างครับ นี่ครับสวยเดิมดีมากครับ หมายเลขยี่สิบแปดนะครับพี่วันนี้ก็มียี่สิบแปดรายการครับพี่ๆสนใจรายการไหนติดต่อสอบถามมาได้นะครับนะเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี คิว อาร์ Code สแกนขึ้นทางด้านหน้าจอได้เลย นะครับนะวันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่ผิดพลาดประการใดกราบขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับนะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับนะสวัสดีครับ